สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Origin นั่นเองครับในคลิปนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงหัวข้อของการดองกันอีกแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
ก่อนอื่นนะครับต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะครับผมว่าเรื่องของการดองเนี่ยอยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจนะครับว่าจะดองตามหรือเปล่าหรือว่าจะไม่ดองนั่นเองนะครับเพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์มาบอกว่าเฮ้ยดองกันนานก็ไม่ต้องเล่นกันพอดีนะครับตรงนี้เนี่ยเราตัดสินใจได้เลยนะครับผมว่าในสไตล์รูปแบบการเล่นของเราเนี่ยเราอยากดองไหมหรือไม่อยากดองเนาะไม่มีผิดไม่มีถูกนะผมแค่มาบอกแนวทางเฉยๆว่าเฮ้ยมันสามารถดองตรงนี้ได้นะเพื่อที่จะเอาไปใช้ในอนาคตได้อะไรแบบนี้นะครับผมอ่ะวันนี้เนี่ยจะแบ่งออกด้วยกันสองอย่างนะครับผมก็คือเรื่องของการดองตั๋วการ์ดแล้วก็เรื่องของการดอง stamina หรือว่า Blessing นั่นเองนะครับผมอ่ะเรื่องของการดองตั๋วการ์ดก่อนละกันนะครับผมอ่ะในนี้นะฮะจะมีบอกอยู่นะครับใน patch note เนี่ยเขาบอกว่าจะมีการนี่ครับเพิ่มการ์ด Wishing ใหม่นะครับซึ่งถ้า level server เนี่ยถึง level เจ็ดสิบห้าเนี่ยคุณก็จะสามารถเปิดได้การ์ดที่เป็นแบบตัวที่อยู่ใต้น้ำชั้นสี่ป่าบาโฟชั้นสองชั้นสามอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ถ้าเกิดว่าเซิร์ฟเวอร์เลเวลโลกเนี่ยถึงแปดสิบห้าเนี่ยคุณก็จะสามารถเปิดการ์ดของ patch การ์ดเฮมได้นะครับพวกอลิสเลดิกไลเวิร์ดอะไรพวกนี้ครับก็สามารถเปิดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดองไปรอเปิดตอนเลเวลแปดสิบห้าทีเดียวเนี่ยโอกาสออกการ์ดที่หลากหลายเนี่ยก็จะมากขึ้นนั่นเองนะนี่คือเรื่องของการดองใบเปิดการ์ดนั่นเองนะครับอันนี้คือเรื่องแรกนะครับอ่านี้ทุกคนน่าจะพอทราบกันแล้วแต่ว่าเรื่องที่สองเนี่ยคือเรื่องของการดองตัวนี้ครับ ดองตัวนี้อืม ดองตัว Annihilation หรือว่าบางคนเรียกว่า Blessing บางคนเรียกว่า Freya นะครับตัวนี้เนี่ยหนึ่งวันเนี่ยเราจะได้มาวันละสามสิบแต้มถูกไหมครับผมอ่าแต่แน่นอนครับผมว่าบางคนก็จะใช้ไปในทันทีเลยสามสิบนาทีเราสามารถดองได้สองร้อยสิบนาทีจะข้ามสัปดาห์ก็ได้นะสองร้อย สองร้อยสิบนาทีตรงเนี้ยนะครับอ่าทำไมถึงจะต้องดองนะครับอ่ามาดูตรงที่ New Update ครับแล้วเลื่อนลงมานะครับมันจะมีกิจกรรมครับในวันที่ยี่สิบหกนะในวันที่ยี่สิบหกเนี่ยมันจะมีกิจกรรมการ์ด rate up นั่นเองนะครับเป็นเพิ่มโอกาสในการ drop การ์ดนะใครที่ศรัทธาในกิจกรรมนี้ก็จะแนะนำให้ดองครับเพราะว่าถ้าเรามี Blessing เยอะๆในวันที่ยี่สิบหกเนี่ยแล้วเราฟาร์มทีเดียวเนี่ยก็จะมีโอกาสได้การ์ดมากขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยเราต้องเริ่มดองวันไหนนะวันนี้เนี่ยที่ผมอัดคลิปอยู่คือวันที่ยี่สิบนะครับผมกิจกรรมจะมาวันที่ยี่สิบหกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเริ่มดองได้เลยนะครับผมอ่ะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับจะใช้ทั้งหมดหกวันนะวันที่ยี่สิบหกเนี่ยเราก็ได้รับอีกสามสิบ หกวันเนี่ยก็คือเราจะได้ Blessing ทั้งหมดเนี่ยห หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีถูกไหมฮะอ่าก็จะยังไม่อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีตรงนี้เนี่ย ก็จะยังไม่เต็มหลอดก็ยังสามารถที่จะดองได้แล้วก็เอาไว้ใช้ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าจะมีคนสับสนนิดนึงครับเพราะว่าในช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยครับผมมันจะมีการเพิ่มเวลานะครับของ Blessing ให้อีก หกสิบ นาที ตรงนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะต้องใช้ให้หมดในวันเสาร์อาทิตย์นะไอ้ตรงหลอดที่มันเพิ่มให้เป็นหลอดสีเหลืองๆอ่ะอันนั้นอ่ะหกสิบ นาทีต้องใช้ให้หมดภายในวันนั้นๆนะครับแต่ว่าหลอดที่เป็นหลอดสีฟ้าแบบนี้สามารถดองไว้ได้นะครับผมเพื่อที่จะได้ไปฟาร์มการ์ดในช่วงระยะเวลากิจกรรมนั่นเองครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะฮะอันนี้เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับผมว่าอยากจะดองหรือไม่อยากจะดองนะก็ลองแสดงความคิดเห็นกันดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นเองนะโอเคครับก็คลิปนี้ถือว่ามาเป็นการบอกทริคเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับถ้าเกิดใครเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ